บ้านสาวมุกดาถูกเปรียบหน้าว่าเหมือนนางเอกรุ่นพี่ หลังจากที่นางเอกพันล้านอย่างสาวใหม่ดาวิกาฮุนเน่อำลาช่องเจ็ดไป ไม่นานนักนักแสดงสาวอย่างมุกดาก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับบทความและข่าวต่างๆที่นำรูปทั้งคู่มาเปรียบกันว่าทั้งคู่เนี่ยหน้าคล้ายกันมากๆ เลยได้ฉายาว่าดาวิกาสองเลยแหละค่ะท่ามกลางกระแสที่มีข่าวลือสะพัดว่าสาวคนนี้เนี่ยมาแทนนางเอกรุ่นพี่มุกดาเผยว่าจริงๆเนี่ยหนูเคยเจอและมีโอกาสคุยกับพี่เขาตั้งแต่อายุสิบห้านะ ตอนทำงานที่ญี่ปุ่นค่ะ ส่วนเรื่องใครแทนที่ใครเนี่ยไม่ได้ซีเรียส เพราะมันทำไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนตัวหนูข่าวต่างๆไม่ได้มีผลกระทบกับชีวิต ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าคนมารู้จักกันซะมากกว่าค่ะ เมื่อเราเจอเธอล่าสุดนี้ก็มีโอกาสถามมุกดาที่มาร่วมงานหลังเสร็จงานได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนค่ะ พาเข้มเองไปเที่ยวบ้านมา บ้านในที่จังหวัดระนองใช่ไหมใช่ค่ะไปถ่ายรายการสดๆเลยนะ บทไม่มี ตีสนิทดีมากเลยค่ะ เลยได้โปรโมทบ้าน เข้มเองเขาก็ดูชอบนะ เขาเป็นคนชอบธรรมชาติอยู่แล้ว กิจกรรมจะเยอะมากๆ ที่บ้านมีการพูดคุยกัน ก็พูดคุยทักทายตามประสาคุณพ่อคุณแม่ จริงๆแล้วต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยเขาไม่ค่อยได้เจอดาราสักเท่าไหร่นะ เขาจะเจอแค่ในทีวี พอเจอตัวจริงเนี่ย เอ้า ทำไมตัวจริงผอมจัง ทำไมอยู่ในกล้องตัวใหญ่ มีคำถามแบบน่ารักทั่วไป คุณแม่เองใจดีคือแบบใจดีค่ะ คุณแม่เขาจะชอบรับแขก เวลามีใครมาเนี่ยคุณแม่เขาจะเต็มที่ กินนี่นั่นไหม อยากไปไหน อยากทำอะไร คือให้หมดเลย มีพูดคุยส่งภาษาใต้กันไหมในรายการ ก็ ก็คือในรายการเองเนี่ยที่แบบเราเล่นคุยกันภาษาใต้ อย่างคำที่คนกรุงเทพ หรือว่าคนต่างจังหวัดที่ไม่ใช่คนใต้จะรู้หรือเปล่าว่าแปลว่าอะไรก็มีบ้าง คือเข้มเขาชอบไหมล่ะที่ได้ไปเจอบ้านคนที่ที่บ้านเรา เข้มเองเขาก็ชอบนะ เขาชอบในเรื่องธรรมชาติค่ะ พอไปคุกคีกับธรรมชาติ คือบอกว่าเป็นโฮมสเตย์ที่บ้านใกล้เคียงธรรมชาติมากๆ เข้มเองเขาชอบต้นไม้ ชอบน้ำ เขาชอบนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าดูแล้วเนี่ยโรแมนติกตามไปด้วยเลยล่ะค่ะ